เอาความน่ารักของ เด็กแสบมาให้ดูทุกคนไปไปโอดิโอ น้องอยู่ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ เอาแล้ว ธนดลอยู่ญี่ปุ่น ไปไปอยู่จีน อืม เขาน่ารักมาก อยู่กับลูกคุณนาวินต้าทุกคนละมุนมากอะ่ะ ปายเป็นคนรักรักเด็ก แล้วน้องรักเด็กผู้ชาย คือแบบ ไม่ร้องเลย ไปอุ้มไม่ร้องเลยค่ะ เอ็นดูมาก ลาบูกี้เอ็นดู เอ็นดูมากคุณนาเวนต้าเรียกลูกลาบูกี้ค่ะ เอ็นดูน่ารักมาก แล้วปายละมุนมากเวลาอยู่กับเด็กทุกคนดูดูความน่ารักของน้อง ดูความละมุนเวลาที่อยู่ โอ้เนาะสมกับที่แบบเขาเลี้ยงยอดผาของเขามาตั้งแต่เล็กๆอะเนาะ น้องเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงเด็กได้อะอืม เป็นพี่เลี้ยงเด็กเหมาะที่จะเป็น เป็นแม่คนได้ เอาละนั่นแหละ คือเขาเลี้ยงเด็กได้ น่ารักมาก คนอะไรก็ไม่รู้ รักเขา
วันนี้พี่ต้าก็พา ค่ะ ปกติพี่ต้านี่คือออกแดดตลอดเพราะว่าถ้าใครที่ใช้ชีวิตอยู่เลียบทางด่วนจะเจอพี่ต้าวิ่งประจำวันละสองชั่วโมงวิ่ง ตอนนี้ก็จะไปวิ่งแล้วค่ะ ไปไหม ไป ปั่นจักรยานตามผมมา ไม่มีทางวิ่งค่ะ จริงจริง แต่จะชวนไปสุพรรณแล้วก็ชวนบอกว่าเขาปั่นจักรยานมาชวนปั่นจักรยานไม่เขาสู้ ไม่ใช่วิถีชีวิตเรา
ปั่นไปสุพรรณไง
เขาปั่นไปสุพรรณนะคะไปสุพรรณ
โอ้ลาบุกี้ไอ
ปั่นจักรยานไปแล้วก็ต่อไป พี่คะ
ลาบุกี้จับอะไรอะไม้วิเศษเหรอ
ล่มที่ปักล่มมาจะมา
ใช่ที่ปักร่ม เป็นที่ปักร่มของรถเข็นกี้นะครับ
ได้อันนี้ ที่เอาไว้มั่นสาว
<laughs> พี่ชอบเพชรวิงวิงไหม
พี่สนใจอันนี้ฮะรู้ฮะ
รูพี่สนใจรู
น่ารักน่ารักต้องใช้น้อย มีเต้ยกล้วย เอฟสองกันเข้ามาเยอะหรือยังคะจะหมดแล้วนะคะกล่องสุ่มเก้าเดือนของเรา
เกิดอาการเน็ตฝืดอยู่ตอนนี้
เหนือ
ใช่ แต่กลับมาใหม่ละ
กดสองนะคะลาบุกี้กดสอง เดี๋ยวเราทำตุ๊กตาลาบุกี้ออกมา
เออ
จะเป็นตุ๊กตาที่ปลายปลายและลาบุกี้
เออ
ท่านี้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวทำตุ๊กตา
ท่าประจำของเราสิ
พี่ปลายปลายและลาบุกี้กดสี่ค่ะ พี่ปลายปลายและลาบุกี้กดสี่ค่ะ
เออ
งงงงงงมาเรียก งงอ่ะ
ผมละ
พี่ตั้งต้องปิดเสียงเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนเวลาคนดูเห็น อืมเสียงมันจะสะท้อนต้องปิดเสียงไว้ แล้วคนกดสีมาเพียบเลย
พี่ปลายปลายและลาบุกี้ค่ะ แล้วจริงนี่ขวัญทำตุ๊กตามาแจก
นี่ไงพี่ตั้ง
เราชอบโมเดลมากก็
โอ้โหเดี๋ยวสีผมพี่ปลายปลายหลุดนะ
ก็เน็ตนะต้องเติมเน็ตนะ
เออ
เด็กเขียวอ่ะ
ไม่ได้ เราเล่นทับลงต่อเหรอลูก
ผมจะเป็นมันม่วงมากนะ
เป็นเป็ด
นี่เป็นยังไงเลย
เออ
ก็สีก็สีกันเข้ามาเยอะยังคะ
เป็นร้อยแล้ว
เป็นร้อยแล้วเดี๋ยวสั่งคุณแม่แม่ผลิตเป็นตุ๊กตาที่ปลายปลายคอส
ไปไปคอสลาบิกี้
ผมละครับ
แล้วเราจะมีตัว secret ให้ด้วยนะ
สีเขียวคือ
เด็กมากที่ปลายปลาย
เป็นท่าปลายเปลี่ยนเปลี่ยนเพิดให้ให้ลาบุกี้
แล้วก็กี้ทิ้ง
ทิ้งระเบิดไว้
ตอนเช้า ทิ้งระเบิดแบบ
เมื่อเช้านี้พี่ทิ้งระเบิด
ไอ้เหรอ
ทิ้งปูผัดผงกะหรี่เอาไว้
ไม่เราบุกี้ได้หรือเปล่า
เออ
เวลาคนรักคนรักสดมันก็เกือบแห้ง
เพิ่งรู้เหรอ